มาเลย อาจารย์โก บู โยโย เอาใหม่ กระเจ้าวัดเซ็บยับ ต้องผ่านด่านนี้ได้ ต้องผ่านให้ได้ ต้องผ่านต้องนี่เห็นไหมจับได้แล้วแล้วก็ไปกัน สัตว์ เฮ้ยครับ โอ้ อกติดแนบนุ่มยบ โอ้อะไรเหรอยุบน่ะไม่ให้จงให้จับ ขยับขยื่น ควับปั๊บมับด้วยกันเยอะเจ้าบ้าวันนี้มีด่านหน้าเล่นมาเยอะเลยไม่ได้เล่นตั้งนานเนี่ย นี่โอเค ก็จะเข้า จะไม่ทันได้เริ่ม เรนโบว์ฟอล โคลับโค อัพอะไร เราผ่านไม่ได้เว้ยน่ะมีอะไรขึ้น โอ้โอ้ โอ้ เป็นมันยังเลยโอ้ยมีแต่ อะไรก็ไม่รู้อันนี้จับเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนวัตกรรมล้ำเลิศตึงวิหล่นวะ เอาชนะซะงั้น คุณแม่ Welcome to Blue Love What? What? จ้าฉันต้องไปหาลูกของฉัน ฮบ เฮ้ยชุบอ๋อ โอเคหล่นลงไปตรงนี้ แล้วก็ควับ ขวาได้โย่เก่งพันดาเก่งอย่าพึ่งมัน จูบ้าแขนเก็บอาซิกูอาโจ วะ วะ ฮะชุบไข่ชาหัว อยู่พระเจ้า ดีนะโคไม่หักให้สับนะ เฮ้ย เฮ้ย ยา ไปเขียน เฮ้ยมีต่อเหรอนี่มีต่ออะโตอุ้ยอ้าวมันอันนี้ก็ไม่บอกอะโถเอ้ยนึกว่าจะไม่ผ่านจะแล้วไม่ใช่สเปซเหรอสเปซมีแขนข้างเดียว เฮ้ย ปล่อยซี่ อุ้ยมีหน้ามาริโอ มีหาบอกแต่นี่หาง่ายมากบอโต้ อ่ะ ไปจุ๊บนี่ มีการ BMX BMO BMX แตกกับนะ ลูกห้อยอะไรลูกแขนพ่ออ๋อแขนคืออะไรลูก แขนคือ สิ่งที่ใช้ซักว่าวโอ้โหเหรอแม่มึง <laughs> พอเลย โอ้โหนี่ทุกขวดมันเยอะแยะไปไหนเนี่ยเฮ้ยแล้วลูกอะไรลูกขาพ่อขาไปอยู่งั้นได้ไงมันอร่อยมั้งโอ้มันอร่อยเออ ชุบนะ แบล็กฟิปกระจู นะ ซอนต้าหากลิ้งซอน ซาน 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 สัตว์ตามมาเลยมันต้องหุ่นราบเรียบเพียวบาง ราบเรียบเพียวบางอุ้ยอีนี่ขยับไม่ได้นี่หว่ามัน อันนี้หรือเปล่า แขนหักแขนไม่เป็นไรเรายังเป็น <laughs> ลูกบอลเนื้อ เฮ้ยผ่านด้วยโอ้ขาหัก โอ้ โตรเร็วอุ้ย นะอ๋อมีอะไรต้องไปทางนี้ไปเฮา นูบเลเวลโตร ฮะ นิบ นิบ go back ก็ <laughs> โหขา ทอคืออะไร ไม่โอ้คนสร้างฐานใจดีว่าอ้าว เลี้ยว second time not today bitch ลงตรงนี้นะยา ทั้งนั้นไม่ผ่านหนา ด่านแบบนี้ลูกเล่นลูกไม้เยอะแยะมากมายนะเรารู้ทางนะยานะต่อไปเจออะไรน่ะ นะ นะ ยิบ ยิบ ยา ลูกเล่นลูกไม้เยอะ ลูกเล่นลูก ไม้เยอะเหลือเกิน ลูกไม้มึงเยอะเหลือเกินเนี่ย เจ้า ขากู เจ้าว่า ไปเลยไปด้วยกันต่อไปที่ต้องมีโรงพยาบาลอย่างแน่นอนนะโอ้โห เฮ้ย ฮะ ขึ้นไปไหน ทางล่องบนยะ โอ้ โอ้ โอ้ยยังไม่ไป ตามมันไป คุณมีเวลาแค่ เขาเว็บเบลกบลันด่านเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ดูดิส โอ้โห Let's do it มันย่างนี่ มันย่าง ติดอะไรนะ โทษ ติดยิบกูเจ๊งสิครับแม่ โอ้ ลูกผ่านไปได้ไหมลูกมันผ่านไปได้ไหม พ่อสบายดีป่ะ พ่อ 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 ตีนปุก พ่อ พ่อ เขาทำให้พ่อเนี่ยดีจริงเลยเนาะ ทำไมน่ะเหรอก็ทำให้พ่อตัวเล็กกระทัดรัดลงไง ว่าแต่ทำไมพ่อไม่ตอบหนูเลย พ่อ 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 พ่อมึงตาย อย่า ติดติดพี่อะไรของมึงเนี่ย พ่อไปเป็นกะเหรี่ยงเมื่อไหร่ พ่อชนเผ่าอะไร ชนเผ่าอะไรพ่อโอ้ยกะเหรี่ยงชนเผ่านี้มัน เฮ้ยลงมาอย่างกับราชา ไม่ผ่านไอ้พ่อมึงเหรอไม่ผ่านไอ้แม่มึงไม่ผ่านไอ้พ่อมึง Let's do it กูมาถึงนี่แล้วกูมาถึงนี่แล้วกูมาถึงนี่แล้วพวกคุยกูมาถึงลมสวิงเหรอ ลมสวิงนี่กูพัฒนาไม่